ครับมาดู ความเจริญ เติบโตของต้นข้าว แปลงที่หว่าน น้ำตมนะครับ แช่ เม็ดข้าวไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วขึ้นมา อบ โดยใช้ถุงพลาสติกคลุม ให้มันงอกราก ไม่ให้มันแห้งอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มาหว่านนะครับ เมื่อเขาปั่นให้แล้วก็ ปั่นน้ำตมแล้วก็หว่านทันทีนะครับ นะครับ ดูการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับ เห็นไหมครับ สูง จะถึง จะเลยหัวเข่าแล้วนะครับ ผ่านไปนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่า ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งขาวผักบุ้งไทยนะครับ หรือเขาเรียกว่าผักบุ้งแก้วนะครับ มีปุ๋ย ที่ตกค้างจากการใส่ผักบุ้งอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย สักเม็ดนะครับ แปลงนี้นะครับ ดูการเจริญเติบโตนะครับ อีก อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ขอบคุณครับที่ได้รับชมครับ สวัสดีครับ